ใกล้ๆลงมาดูหน่อย อืมนี่นี่นี่คนปู นี่ โอ้เห็นไหมนี่ เจ๊ปูของจริงไม่หลอกลวง นี่ทุกคนวันนี้เรามาอยู่บนสะพานใหม่นะเรา จะมาเดินตลาดท่าเรือพี นี่เดี๋ยวเรามานี่ตลาดท่าเรือพีจะมีทุกวันเสาร์นะครับเดี๋ยวเราจะมาหาของอร่อยอร่อยกินนะไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูมีอะไรน่ากินแต่เรา เดี๋ยวหาร้านอร่อยร้านอร่อยมาฝากนะไปเดี๋ยวตามเราเข้าไปในตลาด นี่ของขายเยอะมากโอ้ย นะร้านค้าเยอะแยะนะครับตลาดนี้จะมีทุกวันเสาร์นะ ตลาดท่าเรือพีเดี๋ยวเราไปดู มีร้านอร่อยมานำเสนออีกแล้วนะเดี๋ยวตามเราเข้าไปนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูร้านข้างในนะครับนี่เรามาเจอร้าน ทอดมันกุ้งทอดมันกุ้งเรามาอยาก
นี่ป้าเป็นกุ้งน้ำมันตาจ้า
นะร้านเจ๊พรนะครับเจ๊พร
จ้า
ทอดมันกุ้งชุดละห้าสิบ
สมัยก่อนหน้าพ่อมายืนอะ เดี๋ยวจะให้มันฟูก่อน โอ้รายการไอ้หนุ่มเมืองชลนะ
ใช่
อ๋อติดตามอยู่
มาเจอ เอฟ ซี มาเจอ เอฟ ซี ส่วนมาก เอฟ ซี จะเป็นแม่ค้าเยอะ
ใช่ใช่แต่ติดตามอยู่
แม่ค้าจะเป็น เอฟ ซี กันเยอะนะครับ
แต่ติดตามกันทั้งบ้านเลย
อุ้ยขอบคุณครับ
น้ำมันอย่างนี้เลยนะ
เดี๋ยวนี่ที่ร้านใช้น้ำมันอะไรครับ
อะไรนะน้ำมันตากระต่ายแต่ยังขาวเลยไม่ไม่เอาน้ำมันไอ้นี่นะ
รอ
เออเขาเรียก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 เอ่อปลาเม็ดในอ่ะ
อะไรนะ
ปลาเม็ดในอ่ะ
ปลาเม็ด
ใช่ ใช่มันจะขาวอย่างเงี้ย
หรอ
ใช่มันเป็นน้ำมันปาล์มแต่มันเป็นเม็ดเม็ดข้างในของมันอ่ะ
โอ้นะ
เออมันถึงได้ว่า
คัดสรรแต่สิ่งดีๆมาให้ลูกค้ากินใช่ไหม
ใช่เออ ใช่
อืมนี่เดี๋ยวมาดูใกล้สุกแล้วใกล้สุกแล้ว
ใช่
นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่ นี่ฟองงามๆเลยนี่อุ้ย แล้วเหลืออะไรตอนนี้
เหลือแต่ทอดมันปลาอย่างเดียวจ้ะ
ทอดมันปลากายเหรอ
ทอดมันปลา
ปลาอินทรี
ทำเองนะจ๊ะปูปลาเอง
เหรอ
จ้ารับรองเลย
อันนี้ขายที่ไหนบ้างอะครับ
ขายที่นี่ทีเดียว
ที่ตลาดท่าเรือพล
ใช่ใช่จ้ะท่าละพี
เออท่าเรือพีโทษทีนะครับนะ เดี๋ยวเราเอาชุดหนึ่งเอาชุดหนึ่งเดี๋ยวมาชิมกันมาชิมกันเขาบอกร้านนี้อร่อยมาก
ลองชิมก่อนมีให้ชิมนะจ๊ะลูกค้าลูกค้าให้จะให้ชิมก่อน
ฮะ หรอ
แล้วค่อยสั่งไม่ถ้าไม่อร่อยก็ไม่เอาไปก็ไม่ว่านะคะ
หรอ หรอโอเค นี่น้ำจิ้มมีน้ำจิ้มอะไรบ้างนี่
มีน้ำจิ้มบ๊วยมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมีน้ำจิ้มสามรสค่ะ
บ๊วยซีฟู้ด น้ำจิ้มสามรส
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองมาชิมกันขอชิมหน่อยขอชิมหน่อยไม่อร่อยไม่เอาไปนะ
ใช่ไม่อร่อยไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่า
ไม่ว่ากันนะไม่ว่ากันนะ อ่านี่เดี๋ยวเรามาชิมกันมาชิมกันทุกคน
เอาเอาเจ๊ปูด้วย
ฮะ
เจ๊ปูด้วย
เดี๋ยวที่หลังไปที่หลังเดี๋ยวชิมทอดมันกุ้งก่อนเข้ามาดูใกล้หน่อย ตากล้องนี่อันนี้เป็นทอดมัน
เฮ้ย
ทอดมันทอดมันปลาอะไรนะปลาอะไรนะ
ไปซีค่ะ
ปลาอินทรีนะครับนะนี่
นี่มี
เดี๋ยวเรามาชิมกันชิมแบบน้ำชิมน้ำจิ้มก่อนนะนี่
กุ้งยังอยู่กุ้งอยู่อีกหน่อย
อืมแป้งน้อยมากทุกคน อืมอืมให้ดู อืมไฟร้อนนะอืม
หอมมากเลย
เดี๋ยวดูกับน้ำจิ้มอันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรครับ
อันนี้สามรสจ้ะ
นี่เป็นน้ำจิ้มสามรสนะครับนะ อืม อืม อืม
ปลาใส่น้ำมันน้ำมันน้ำมัน
อร่อยคน อืมถ้าใครมาตลาด ท่าเรือพีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ท่าเรือพีก็ฝากไว้นะครับร้าน เจ๊พรเจ๊พรมา เดี๋ยวเรามาดูเขามีอีกหนึ่งอย่างมาเสนออันนี้เป็น เปี๊ยะปูนะเขาขายแบบนี้นะยาวๆแท่งใหญ่ๆ คู่ละยี่คู่ละห้าสิบบาทเดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน นี่
ข้างในปู
กับน้ำจิ้มบ๊วยนะครับนะ อืมนี่ อืมคนดูใกล้ปูปูนี่ เห็นไหมเห็นปูไหมอืม
ใช้กล้ามปูอ่อน
ถ้าเป็นก้ามปูอ่อนเดี๋ยว ขอเปิดดูเลยดีกว่านะ อืมข้างในใกล้ๆลงมาดูหน่อย อืมนี่นี่นี่คนปู นี่ ปูเห็นไหมนี่ เจ๊ปูของจริงไม่หลอกลวง
ไม่หลอกรับรองได้ไม่หลอก
นะ อืมอร่อยทุกคน คู่ละห้าสิบนะครับนะตกอันละยี่สิบห้านะครับ อืม อือหือ ได้โดนนี่แนะนำ นะถ้าใครมาตลาดท่าเรือพีก็ ร้านเจ๊พรใช่ไหมใช่ไหม
ถ้ามันถ้ามันปลา
ร้านเจ๊พรนะครับ
ค่ะ
ขายทุกวันที่ที่นี่ที่เดียว
ไปที่นี่ทีเดียว
เขามีตลาดนี้ตลาดเดียวนะครับนะแล้วถ้าคนสนใจอยากสั่งแบบตรงนะ
มีค่ะมีอย่างส่ง
มีนะเดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้หน่อย
จ้าศูนย์เก้าเจ็ด
เดี๋ยว ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์หนึ่งศูนย์
ศูนย์หนึ่งศูนย์
เก้าหกสี่ศูนย์ค่ะ
เก้าอะไรนะ
เก้าหกสี่ศูนย์ค่ะ
เก้าหกสี่ศูนย์นะครับนะติดต่อรับไปขายไปส่งสร้างอาชีพได้ วุ้นแต่นี้อร่อยอร่อยทุกคน นะ ปอเปี๊ยะปูปอเปี๊ยะปูนะ อืม โอเคนะ ป้าร้านเปิดจากกี่โมง
เปิดตั้งแต่สามสี่โมง
สี่โมงจนของหมดเขาบอกเวลาหมดเวลาเพราะหมดแล้วดูดิ
แล้วค่ะ
เรามากินทอดมันกุ้งไม่ได้กินโอเคนะครับนะเดี๋ยว คลิปหน้าไปร้านไหน ติดตามชมกันเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ